ท่านรู้ไหมว่าทำไมข้าถึงเสียใจ ตอนแรกข้าคิดว่า ท่านเป็นลูกผู้ชายที่ห้าวหาญ คิดไม่ถึงว่าท่านจะเป็นจอมโกหกปลิ้นปล้อน
ข้าผิดไปแล้วข้าไม่โกหกแล้วจะไม่โกหกเจ้าอีกแล้วข้ารับรอง
ท่านคิดว่า ข้าควรจะเชื่อท่านต่อไปไหม
ควรสิ เจ้าบอกว่าทำผิดรู้จักแก้ไขถึงจะดี แล้วก็เจ้ายังเป็นผู้หญิงอ่อนโยนเอาใจใส่จิตใจดีแถมสอนให้คนอื่นทำดีอีก โรเอ๋อ ให้โอกาสข้าอีกครั้งนะ ครั้งสุดท้าย
โถ่เอ้ย เพิ่งทำตัวดีไม่นาน ก็ลืมตัวอีกแล้วนะ
<laughs>
ดูได้ที่ monomax สุดยอดหนังดีซีรีส์ดัง พากย์ไทยครบทุกเรื่อง